ตลาดลาวมันบ่ได้เข้าเมืองคง
เพราะว่าสุเทื่อแม่คือว่ามาแต่เช้า
สบายดีสบายดีเด้อน้องอ่าทักทายสบายดีเนาะ เอฟ ซี เดินได้ มื้อนี้ก็คือพี่น้อง สาวลาวสิพาไปตลาดนะพี่น้องเนาะ แล้วไปตลาดไปซื้อของมาขายพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนเข้ามาครับมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะก็คือมื้อนี้ ขับรถเนาะพี่น้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกับน้องเนาะ สาวลาวว่าสาวลาวจะพาไปซื้อหยังแน่พี่น้องอยู่ที่ตลาดเนาะ ไปแต่เช้าเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ตื่นตั้งแต่ ตีสามหมดเลยพี่น้องแต่ว่ามาสี่โมงห้าโมงพุ่นเนาะ ไปซื้ออยู่ว่าน้องพรุเนาะพี่น้องใกล้สิฮอดแล้วเดี๋ยวฝากติดตามการเดินทางนะครับไปเบิ่งของกัน ว่าจะไกลส่ำใดพี่น้อง ไปชมบรรยากาศการเดินทางเส้นทางไปนำกันเลยพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้า ไกลดี พ่อวันนาดานองยาวเนี่ยเนาะนาดาน ฮอดแล้วฮอดตลาดแล้วพี่น้องถึงตลาดแล้ว โอ้นี่ก็เป็นตลาดเนาะพี่น้องสาวลาวพามา เออรถใหญ่มันสิหลาย ฮอดเลยฮอดแล้ว ซื้อของกันได้เลยว่า คนมาหลายมาสวยกว่าเนาะ จากวันนี้แหละ นี่เป็นบรรยากาศตลาดเนาะพี่น้องยามเช้า ตะเวนกำลังสิขึ้น รถเฮาก็ต่อกระแจเอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากระแจเสียเนาะ เราก็เลยเฮ็ดสายมัดเอา ไปย่าง ไปทางใดก็ไป สาวลาวนำทางมัน
ตังอยู่ไหน อยู่ไส ว่าไง
อีทงตัวนี้ทงก็ขาดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปย่าง ซี้นหมูก็มี ครีมไข่มุกก็มีเดะนี่ สินค้าไทย มื้อนี้บ่ได้เข้าเมืองคงพี่น้อง มีอยู่บ่ล่ะขนมทอด เอาน้ำเต้าหู้บ่
ค่ะเริ่มเป็นไข่ขี้ลาย
เออ บ่ได้เข้าคงมื้อนี้
อืม พ่อเจ้าข้าอยู่โคก
บ่
มาดิมาดิ อันนั้นว่า ใส่ขนมคุกก่อนหาสิบมานั่ง
ปาท่องโก๋
ข้าวผัดเอาอยู่ว่ามื้อนี้
ตัวนี้มีอันนั้นนำบ่ บุญบ่เขาเอิ้นหยังวะ
อันนั้นในไผ่อีตู่
โอ้ ใส่ในผักอีตู่นำเนาะ
แม่
เพิ่นเอาซื้อมานี่บ่มีเนาะในผักอีตู่
บ่มีบ่ได้ใส่เฮายำบูด
บ่
อืมเฮาเลยบ่ใส่ใส่แล้วใส่แล้วเออ เดี๋ยวเขาจะตักให้
สิซื้อหยังแหน่บัดนี้ บ่
บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกัน บ้านนี้เราซื้อหยังแหน่บ้าน
มีขนม น้ำเต้าหู้ แล้วก็ สองอย่างแต่ว่าวันนี้
ได้ข่าวว่าสิไปไทยแล้วบ่
แม่น
บ่ ยังจักวันเดะ
ประมาณ อาทิตย์ปลาย
ทิศปลายบ่
แม่น ห้าวัน
สิไปเฮ็ดงานหยังอยู่ไทยคันว่าได้ไป
ยังบ่ทันมีงานเลย
ยังบ่ทันมีงานดอก
จะฟองก็เคยอยู่
นี่แหละพี่น้องเนาะ ตลาดบ้านหนองขะลุ ยามเช้า
ไป เออ เออ
เอาจักถุงเนาะ
คือเก่า
สิบสามเก้า สิบสามเท่าไหร่จักพันเป็นเงินห้าสิบพันเนาะ มันแถมสามถุงเนาะ แม่นบ่
แถมทงหนึ่ง
แถมถุงหนึ่งบ่
ปกติอันแถมอันนั้นได้แต่สิบสองแม่แถม ทงหนึ่งเป็นแถมอีกทงหนึ่งเป็นสิบสี่แถมสองท้
โอ
ง
ไร่บ่มื้อหนึ่งคันว่าบ่ถูกร้อนบ่ถูกแดดถูกหยัง สามารถเก็บได้อยู่
ได้
โอ้
ได้มือหนึ่งโลดแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาต้องเขาเวลาเขาตักเขายังมันต้องร้อน มันต้องร้อนได้ คันหมอมันบ่ฮ้อนมันก็อันนี้บูด
คันมันเย็นเลยอะเนาะ เสียเนาะ มาสวยโพดแล้วมื้อนี้ <laughs> ปกติไปตั้งแต่สี่โมงสามโมงเช้า โอ้ไกลกันแฟนทางเลยพี่น้อง จกดิน
ทางนี้แต่ว่าเนาะ
จื้ออยู่บ่ล่ะสาระว่าจื้อทางไปเอาขนมทอดเด้อพี่น้อง อาหารทะเลเด้อ
แม่ แม่ เพิ่นไป ขายราคาส่งอยู่บ่
บ่ได้ลูกเปียงแม่นบ่ แม่เฮ็ดแซ่บเลยลูก
สิซื้อไปขายนะแบบเอาไปขายรถอะไรนะ แบบบ่ได้ขายราคาส่งเลยบ่
เอาสิบสี่
โดย โดย
สิบสี่ซาว
เจ้าไปขาย แม่ให้สิบหาไป ปั้น ปั้นกัน เจ้าก็ไปขายสองพัน เจ้าก็เลยสิบพันเก้าพันสามสิบ
เออ เอาซาวพันบ่ได้สี่สิบ อันนี้ บ่
อืมบ่ได้
มันบ่ได้บ่นี่แบบนี้ไปแน่ไปแน่
มันน้อย
ก็ย้านแหละว่า
ก็ย้าแล้วแม่
เอาบ่ลูก
บ่ได้เอาดอก
ใจลูก
เออเลยไป เพราะว่าคันเราเอาไปเฮ็ดอันนั้นก็ได้แต่ถุงเดียว <laughs> ขนมทอด
แม่ขายราคาส่งอยู่บ่นี่
เออนะส่งใส่ตู้เย็นอีกนะนั่นว่าแม่มึงบ่ดู
แม่น อีแม่เลามาเอานำแต่
ไข่มดแดงก็มีเนาะ
เดี๋ยวยืนให้แม่มัน เอาตัวนี้ก่อนจังไว้แม่มา เอาเอาเอา
ขายจั่งใดขนมราคาส่ง
ทำนะคะช่วง
เจ็ดก้อนอันนั้นสิบบ่ ก้อนสิบ
เพราะว่าอยู่คือว่าแม่จะเว้นมา
มีค่าเวียก
เจ็ดก่อนสิบได้กำไรอยู่คันว่าเอาไปขาย เฮ็ดจั่งนั้นบ่ ไคกว่าตัวบางใหญ่อยู่บ่
นับจะท่องไงหรือเป็นหยัง หมดไปขาย นับจะท่องไง
สองเจ็ดสิบสี่ แปด โอ้ได้ถุงหนึ่งอยู่ถุงหนึ่งแล้วเนาะ
งานเรายังบ่ทันได้มา
มันหยังตัวนี้เอ่ยหกเล่นบ่
เล่น จิ้งหรีดเด้อ
จิ้งหรีดก็มีหอยจูบก็มีเนาะ ตลาดลาวมันบ่ได้เข้าเมืองคง
เพราะว่าคือเทื่อแมวคือว่ามาแต่เช้า
มื้อนี้สิไปอันนั้นบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิไป หยิบขนมเบงไปอันนั้น
แม่เรามาซื้ออยู่นี่บ่แต่ละมื้อ
เออเร็ว
โอ้
เพิ่นพามื้อนี้บ่ได้ไป
ร้านประจำมาแล้วเด้เนาะ มาซื้อขนมทอด
แม่นเพิ่นอันนั้นเพิ่นไปเอาอยู่หามันโอ้น้ำมันเลยเพิ่นเมื่อ อันนี้เพิ่นกินเบิ่งแล้ว
ใจอิหยังนี่แม่ใจมันบ่
กล้วย
ใจกล้วยบ่
เขาอีกก็เต้เดี๋ยวแต่กวยยานข้ามขา เที่ยวเขาเฮ็ดเบิ่งมันเลือดมันไอเบิดเขาก็ ตื่มเพิ่นนำ
ขอถ่ายเรื่อยจักหน่อย มันยังเรื่อยขี้เด็กก่อแม่นบ่ โอ้มันเฮ็ดขากอีหลีพี่น้องเฮ็ดเป็นปั้นเป็นปั้นปั้นเท่าไหร่นี่
ห้าพัน
ปั้นห้าพันบ่ จิ้งหรีดเด้ขายจั่งใด
ห้าสิบพัน
สั่งมาบ่หรือว่าจั่งใดเลี้ยงเองเลี้ยงเองบ่
ให้เลี้ยงเองกัน
โอ้เลี้ยงใหญ่บาดนี้เนาะ อยู่บ้านใดนี่เอ่ย
โอกาส
มีโอกาสบ่ ขอถ่ายแม่ค้าจักหน่อยเด้อ มาขายทุกมื้อบ่เอ่ย
บ่ขายแต่นี่แหละ ตลาดมือตลาดก็มา
โอ้ หอยจูบเด้ขายจั่งใดหอยจูบ
กองสิบพัน
กล่องสิบ ปลาหยัง
ป้าของเขาจ้ะ
เขาฝากบ่
เขาจะวัดกองเขามาขาย
กล่องสิบขี้เหล็กห้าพันพี่น้องเคยกินอยู่บ่นี่เนาะต้มต้มแล้วก็เอามาปั้นบ่
อืมต้มเลย แล้วเมื่อแกงเลย
สมพักว่าจะตัวนี้ยังสมพักกลุ่มบ่
กำลังย่าง
เดี๋ยวเอาอันนี้เอาขี้เด็กสองปั่น มาใส่ถุง <laughs> มีหนังอยู่บ่น้ำเจ้า มันต้องใส่หนังนะเอาขี้เด็กนี่เนาะ
แม่นแล้วก็เด้หอยอีก
โอ้
มาเลยมา
ดีตื้อ
เติมเหรอโอ้ขอบใจขอบใจไหม เติมเศษเนาะ อ่ะจ่ายเงินเพิ่นเลยห้าพันสิบพันเนาะ
หอยได้บ่เอาบ่
อ๋อสิอยากได้แตะหนังนะตอนนี้นี่เอาหนังไปใส่ ผู้ใดอยู่ไหนบ่ได้เนาะเขาจะขายหนังแม่นบ่ ได้แล้วขนมเนาะ
สิบสอง ใช่ละใบมันน่ะของไผ่ เท่าไรล่ะ
นี่มันหาพัน เออแม่มันเต็งว่าซ้ำมัดบ่แม่น
เอาบ่หลายอัน บ่ได้สอนนะข้าเงินบุญแล ได้เฮ็ดว่าเฮ็ดว่าป้าไปแต่พอดีชื่อ ยันแม่เพิ่นมา แทนซะ ยันมาแม่เพิ่นมาซื่อๆเลย
เรียนสาว
เออเนี่ยแม่มันแม่มันเอาไปกินเด้
คือได้บ่ล่ะ ไป
บ่มีไผไปไก่เที่ยวก็อยู่
หลังจากไล่ขนมแล้วก็สิมาเอาน้ำเต้าหู้ต่อบัดนี้เนาะ ได้แล้วบ่ บ่ถือซอยสาวลาวดอกมื้อนี้พาสาวลาวถือเอง
ไปแม่อันนี้น่ะ
ไปย่างย่างก่อน
ไปซื้อ
ย่างก่อน
เอาเงินจะสิไปซื้อหนังผู้ใด
ไปเดี๋ยวไปซื้อหนังก่อน ตรึมตรึมตรึม ไม่ใช่หนัง นี่บ่ ซื้อหนังได้ไหมเฒ่า
เอาหยังล่ะล่ะ
เอาหนัง
เอาหยัง
หนังหนังงัวมัดเท่าไหร่
นั่งขั้วจะลูก
บ่
โอ้ยใส่มันใหญ่หันเศร้าพันมันนั่นสิบพันลูกเอาโลดแซ่บนั่งค่ะ
เอามัดใหญ่ก็ได้
เอาจังหมัดเนาะ
เอามัดหนึ่ง ใส่ไปแกงใส่ขี้เหล็กสินะ
เออเออแกใส่ขี้เหล็กก็แซ่บ มัดจะไหนไปเศร้า หยัง สิบบ่ เอาเอา
ไปพอแล้ว หลายอย่าง ไปยัง
มันหนึ่งเท่าไหร่
สาว
เออมันใส่มันเบียดแน่ก็มันสิได้
หิว ฮะ
อันนี้อยู่รถพอ
เออไปเอาไปไว้อยู่รถเฮาก็ได้
ย่างย่างก่อนจะเอา
ย่างก่อนเจ้า
บ่ขอให้ดิ
ย่างอะไร หอยไหลอยู่บ่รถเจ้านี่ หอยสะแบนได้เนาะ เนาะ <laughs> หอยหอยหอยเป็นอยู่บ่
คือกัน
บ่
แล้วมันมันสิขาด
แพ้บ่ หอยคองใส่รถพี่น้องเอ้ยก็สิอยากขับยากแหน่จักหน่อยเนาะ
เออเปิดบ่โลด เนาะ
เปิดบ่เปิดบ่ใครบ่ก็ได้ เออ รถขับขึ้นภูพี่น้องเอ้ย เต็มบ่
พอดี
พอดี
มา
พอแล้วบ่ของเรานี่หรือว่าซื้ออีก
โทรถาม
มีแต่ไปเอาเครื่องดื่มมาเลยเนาะ
ถามแม่นะ เอา ขนาดที่เอา พ่อเหรอ ฮะ
ตอนนี้กำลังสิเมื่อนะพี่น้อง มากับสาวลาวมัน สาวลาวขับรถนำทาง มีงานบ่มื้อนี้มีงานรองบ่ ว่าจะได้ บีบเกอันตรายเลย มายังเนาะมื้อนี้เนาะ เอาเลยบ่มีรถแต่จกบ่ต้องมองมัน จกมองข้างเปิดออกมันบ่โต เดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องว่าเด้เนาะหลังจากไปซื้อของอยู่ตลาด แล้วก็จะไปจัดเตรียมของพี่น้องก่อนจะเอาไปขายเนาะต้องไปจัดเตรียม เพื่อเอาไปเนาะมันจังบ่นะ มาในรถเขาสิมีหยังแน่พี่น้องเรามาเครื่องลืมอยู่